สวัสดีครับผมอยู่กับผมดุชพูนะครับหลังจากที่คลิปที่แล้วผมได้รีวิวตัวของอาจารย์โกโจไปนะครับผมในที่สุดวันนี้ก็มาถึงคิวตัวละครคู่หูของเขาที่ยังไม่ได้เอาจริงนะครับนั่นก็คือตัวของ The Fallen หรือว่าตัวของสุคุนะนั่นเองนะครับตัวของสุคุนะเนี่ย ตัวของสุคุนะจะมี skill เป็น skill Adapt นะครับผม Adapt ก็คือผมขอใช้เรียกว่าการปรับตัวตามคำที่คนเขามาแปลกันในกลุ่มแล้วกันนะครับผมเนาะแล้วก็มี skill Adapt ที่จะเก่งขึ้นตามเวลา แล้วก็มีตัวของ skill Ability ที่จะกดได้ แต่ว่าเราต้อง Request Adapt นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปพูดกันในเกมแล้วกันนะครับผม ตัวของ skill The Strongest เนี่ยมันจะมีทั้งหมดอยู่ 6 ขั้นนะครับ ซึ่งแต่ละขั้นจะใช้เวลา 3 นาทีนะครับผมในการเติบโตเนาะ แสดงว่ากว่าสุคุนะจะเก่งในขั้นสูงสุดเนี่ยก็ต้องรอ 18 นาทีนั่นเองนะครับผม ก็เป็นสำหรับคอนเทนต์ end game เนาะประมาณประเภทพวก Infinity หรือว่าติดบอร์ดอะไรพวกนี้ครับผม แต่ว่า มันจะมีอันนี้อยู่ครับผมตัวของสุคุนะและอาจารย์โกโจจะมีท่าเขาเรียกว่าอะไรมุเกนเปิดอะไรอะเปิดโดเมนปะที่จะเป็นท่าเปิดโดเมนด้วยกันพร้อมกันอยู่นะครับผมซึ่งถ้าเราพกตัวของสุคุนะกับโกโจไปด้วยกันแล้ว วางเขาเรียกว่าอะไรอะวางการปรับตัว ไม่รู้ว่าต้องปรับตัวให้เต็มทั้ง2ไหมหรือว่าปรับตัวให้เต็มแค่ตัวเดียวก็พอนะครับผมก็จะสามารถเปิดโดเมนทั้ง2ตัวพร้อมกันแล้วเป็นไอตัวของแอนิเมชันพิเศษได้นะครับซึ่งก็ หาดูจากช่องอื่นได้เลยนะครับผมอาจจะไม่ได้ทำเนาะต้องขออภัยด้วยนะผมเพราะว่าผมอยากจะรีวิวแค่ตัวเป็นตัวเป็นตัวไปนั่นแหละขี้เกียจมานั่ง กดแอนิเมชันพร้อมกันเพราะว่าถ้าจะให้พูดก็อย่างช่องของคุณสไนท์เขาก็ทำไว้แล้วนะครับผมก็ไปดูของเขาได้นะครับโอเคนะผมกลับมาที่ตัวของสุคุนะกันนะครับตัวของสุคุนะจะมี Adapt ทั้งหมด 6 ขั้นนะผมโดยที่ Adapt 1เนี่ยจะทำการเพิ่ม ATK ตัวเอง 15% นะครับผมแล้วก็ ทำให้สุคุนะได้รับสถานะ Resist All Debuff นะครับผมก็คือป้องกันทุก debuff แต่ยังไม่ถึงขั้น Immortal นะครับ Immortal ของโกโจก็คือป้องกันทุกอย่างแม้แต่ตัวของ แม้แต่ตัวของ Super Boss ก็ไม่สามารถลบได้แต่ว่า Resist ของสุคุนะยังเป็นแค่ Resist ทั่วไปก็คือยังโดน Super Boss หรือว่าบอสลบตัวละครได้อยู่นะครับผม แล้วก็ต่อไป Adapt 2นะครับจะเพิ่มพลังโจมตีอีก 15% นะครับผมแล้วก็ปลดล็อกความสามารถ Malevolent Shine นะครับผมก็คือ skill กดอันนี้นะครับผม Malevolent Shine อ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับก็คือจะทำการทำ damage นะครับผมก็โดยการเอาค่า Adapt ของตัวเองเนี่ยคูณ 50 นะครับเป็น damage เนาะแล้วก็ ทำ damage ทั้งหมด 30 ครั้งใน 30 วินะครับก็คือทำวิละ1ครั้งอะ ประมาณนี้นะผมแล้วก็ทำให้ศัตรูที่ติดไอเอฟเฟกต์นี้เนี่ยติดสถานะ Hemorrhage นะครับผม ในระยะ 500 นะครับ ประมาณนี้นะครับผมอ่ะ เมื่อกี้ผมอาจจะพูดติดๆขัดไปเอาสรุปแบบง่ายๆนะครับผมก็คือ skill นี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องกดตรง Adept ที่ 2 ก็ได้นะครับ จะรอ Adept 6แล้วค่อยกดก็ได้นะผมเพราะว่ามันเอาค่า Adept คูณ 50%นะครับผม เป็นค่า damage เนาะแล้วก็ทำการโจมตีทั้งหมด 30 รอบใน 30 วิ และทำให้ศัตรูที่ติดกับโจมตีนี้เนี่ยติดสถานะ Hemorrhagic นะครับผมในระยะ 500 แรงนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ต่อไป Adept 3นะครับจะเพิ่มพลังโจมตีตัวเองอีก 15%นะครับผมแล้วก็ ลด cooldown skill ของ Malevolent Shine นะครับเหลือ cooldown 35 วินาที แต่ใช้ได้แค่ 3 ครั้ง ก็เหมือนอาจารย์โกโจนั่นเองนะครับผมง่ายๆเนาะ โอเค ต่อไปก็ Adept 4นะครับผม เพิ่มพลังโจมตีตัวเอง 15%แล้วก็ unlock ท่า Divine Treasure นะครับ ก็คือท่านี้นะครับผม ท่านี้ผมจะสรุปสั้นๆเลยก็คือมันจะทำการสังเวยตัว summon ของตัวเองทั้งหมดนะครับผม เพื่ออัญเชิญมโหรากาและอากิโตะนะครับ และจากนั้นเนี่ยจะเพิ่มเลเวลให้กับมโหรากาและอากิโตะตามเลเวลรวมของตัว summon ที่เราสังเวยไปนั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้มัน max เหมือนเขาจะปรับมาให้ max level ของ summon อยู่ที่ 100 แล้วมั้งนะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ เหมือนเขาจะปรับ max level ของ summon เหลือแค่ 100 แล้วนั่นเองนะครับผม ต่อไปอัพ Adept 5นะครับผมAdept 5อยู่ไหนวะ เอาเฮ้ยอ่านโคตรยากเลย ก็คือ เมื่อถึงไอตัวของ Adept 5 นะครับ ผมขออ่านแป๊บนึงนะครับผม Ignore enemy attribute temporarily cancel the ability of the attack enemy this unit and มโหรากา will deal คูณ300 damage อ๋อ ก็คือจะตีโดยไม่สนใจธาตุของศัตรูผมก็คือประมาณว่าต่อให้ศัตรูจะเป็น element ศัตรูจะเป็น metal ศัตรูจะเป็นอะไรก็ตามอ่ะมันจะทำการตีได้หมดครับผมสุกุนะจะตีได้หมดเลย แล้วก็จะทำการ cancel ability attack ของ enemy ก็น่าจะประมาณประเภทพวก skill โจมตีอย่างเช่น skill ดูดอาหาร skill ไม่รู้ว่าลบมอนเป็น skill โจมตีไหมใครที่รู้ก็สามารถบอกได้นะครับผม แต่อันนี้ผมเดานะว่า cancel skill โจมตีของศัตรูก็คงจะเป็นพวกดูดอาหาร absorb พวก absorb พวก ambush อะไรพวกนี้ที่โจมตี stun หรือว่าดูดอาหารอะไรพวกนี้คิดว่าน่าจะนะผม แล้วก็มโหรากาและอากิโตะจะทำ damage อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มโหรากาและอากิโตะสิมโหรากาจะทำ damage ใส่บอสคูณ3นะผมก็คือจะตีบอสแรงมากๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อไป Adept 6ขึ้นไปนะครับผมจะเพิ่มพลังโจมตีอีก 3%นะครับ และจากนั้นมโหรากาและอากิโตะจะได้รับ 10,000 EXP นะผมและปลดล็อกท่า Defensive Adaptation นะครับ ซึ่งท่านี้ก็การบ้าน 60 วิครับผมง่ายๆเลย มันจะ teleport มโหรากาไปการบ้านนะครับ 60 วิ ซึ่งผมมันใช้คำว่า 6 บวกเนี่ยผมไม่รู้ว่าหลังจากที่ผ่าน 18 นาทีไปแล้วบวกไปอีก 3 นาทีเนี่ย ตัวของซูนะมันจะยังเก่งขึ้นเรื่อยๆ อีกไหมนะครับผม เพราะว่ามันไม่ได้จำกัดแค่ 6 แต่มันใช้คำว่า 6 บวกนั่นก็แสดงว่ายิ่งนานซูนะจะยิ่งเก่งนะครับผมเพราะจะเพิ่มพลังโจมตีอีก 3%เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นตัวบอกเลยว่าคอนเทนต์ที่เหมาะกับซูนะก็คือคอนเทนต์พวก Infinity หรือว่าพวก End Game นั่นเองนะครับผม ที่แบบเป็นด่านไม่จำกัดเวลาอะไรพวกนี้อย่างเช่นบอร์ดอะไรพวกนี้ครับผมน่าจะเก่งแล้วเป็นทีม summon นั่นเองนะครับส่วน buff ที่เหมาะผมมองว่าพอมันเป็นระยะยาวแบบนี้ ก็อาจจะใช้เป็น Survival ก็ได้เป็น Divine Threshold ก็ได้เพราะ Survival ก็ได้รับ buff มาโดยการบวกตัวของ 150% Summon and Hunter EXP นะครับผมก็จะทำให้ดีมากนั่นเองนะครับผมหรือว่าใครได้อันไหนก็ได้ก็ใช้ได้เหมือนกันง่ายๆเลยนะครับผมสองอันเนี้ยไม่ต้องไปรีทิ้งนะได้อันไหนก็ใช้ไปเลยครับผมเพราะว่าตัวของซูนะมันเก่งในตัวมันเองอยู่แล้วนะครับมี buff ก็ช่วยทำให้มันเก่งขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคหลังจากที่เราอธิบาย skill ไปแล้วก็ไปดู skill กันในเกมเลยดีกว่าครับผมอันนี้อาจจะอธิบายนานหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ลึกซึ้งนิดหน่อยนะผมสำหรับตัวของ skill ซุคุนะในการ adaptation เนาะเป็นน่าจะเป็น mechanic ใหม่เลยปะการ adapt เนี่ยแต่ข้อเสียก็คือต้องรอเวลาครับผมไม่เหมาะสำหรับคอนเทนต์ ไม่เหมาะสำหรับถ้าจะให้เก่งสุดๆอ่ะไม่เหมาะสำหรับการใช้ลงคอนเทนต์ raid ทั่วๆไปนะครับ แต่ถ้าเป็นคอนเทนต์ Infinity คอนเทนต์บอร์ดอะไรพวกเนี้ยได้ใช้แน่นอนครับผม โอเค ค่าวางเริ่มต้น 2,550 นะครับ อันนี้ผมไม่ได้รีอะไรมากนะผมตรงนี้นะฮะ ก็วางไปเลยผมปุ๊บ พอวางไปแล้วนะครับผม จะมีอะไรไหม ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ damage 8.82K นะผมระยะ 61 cooldown การโจมตี 0.18 วิโจมตีไวมากครับผม แล้วก็การโจมตีเป็นแบบ Circle AOE นะครับผม วงไม่ได้กว้างอะไรมากประมาณนี้นะฮะ อ่ะ เรามาดูแอนิเมชันกันดีกว่าครับผม ป้าเอาปึ้ง ชิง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 อ๋อ เป็นการฟันรัวๆอย่างนี้ครับผม ชิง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 แบบนี้นะ ปึ๊บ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 แบบนี้ครับผม นี่นะครับผม ประมาณนี้นะ นี่ผมเป็นการตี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 แล้วก็สับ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 แบบนี้นะฮะ ต่อไปนะครับผม ปึ้งปึ้งอัปเกรด4นะผม การโจมตีจะเป็น heal แล้วก็รูปแบบการโจมตีเป็นลาย AOE นะครับ ระยะ 165 cooldown การโจมตี 3.6 วินาที แล้วก็ damage 900,000 นะครับผม passive ก็เหมือนเดิมนะที่ผมพูดไปไว้ตอนต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับผม การโจมตีก็เป็นการปล่อยดาบชิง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 แบบนี้นะผมชิงชิงแบบนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับ speed นะผมสักประมาณ 10 เลยละกัน เพราะว่าจะได้แบบเห็นท่า adaptation ของมันด้วยนะครับผม ไม่รู้ว่า 10 มันได้หรือเปล่านะ นี่ครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะฮะ นี่นะครับผม ต่อไปนะฮะ อัปเกรด 7 นะครับผม อัปเกรด 7 จะเป็นการโจมตีแบบ full AOE นะครับผม การโจมตีเป็น heal แล้วก็ระยะ 189 cooldown การโจมตีอยู่ที่ 5.85 วินาทีนะครับผม damage 1.9 cm มี summon ออกมา 1 ตัวก็คือช้างนะครับ นี่ total elephant ป่ะตรงนี้ครับผม damage 4.52 M นะครับผม ระยะ 120 cooldown การโจมตีอยู่ที่ 5.4 วินาที เป็น passive drawing นะครับ ประมาณนี้ มาดู spawn การโจมตีซิปุ้มนะผม ช้างก็จะกระทืบแบบนี้ ปุ้ม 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 แบบนี้นะฮะ เป็นการปล่อยแมงมุมป่ะแบบเนี้ย เหมือนจะเป็นปล่อยคลื่นใยแมงมุมหรือเปล่าครับผม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ต่อไปนะครับผมปึ๊บ อัปเกรด 10 ไม่มีแล้วผม อัปเกรด 10 จะมี 1 ตัวก็คือตัวนกนี่ ชื่ออะไรเนี่ย ดู โอ้โห อ๋อแล้วก็มี summon หมาป่าด้วยผม summon ฮิวนัว ฮิวนัวแล้วผม damage 11.3M นะครับระยะ 180 แล้วก็ cooldown การโจมตีอยู่ที่ 5.4 วินาที มี passive เป็น Rising Vortex นะครับแล้วก็มี summon ตัวหมูป่าที่วิ่งออกมาจากฐานตลอดเวลาด้วยครับผม นี่ฮะแบบนี้เลยนะครับผมแบบนี้ หมูป่าจะวิ่งออกมาเรื่อยๆนะเป็น summon คล้ายๆคล้ายๆที่เล่นตัวของAll Star มาก่อนก็คือเหมือนฟรีเซอร์อะง่ายๆเลยครับผม summon มาเรื่อยๆแบบเนี้ย แต่ว่าวางได้แค่ตัวเดียวนะครับตัวของสุคุนะนะนี่ครับผมเมื่ออัพเต็มแล้วระยะอยู่ที่ 207 นะครับผมแล้วก็ cooldown การโจมตีอยู่ที่ 5.85 วินาที damage 3.73M นะครับ เหมือนปรับ 10 แล้วเหมือนไม่ได้ช่วยอะไรเลยเดี๋ยวผมลองปรับสัก 5 ก็พอแล้วกันอะ นี่ผมให้มันดูแบบไวขึ้นมาเราจะได้เห็นท่า adapt ของสุคุนะนะครับผม นี่ปุ๊บนี่มันฮิวบ้านด้วยนะครับผมเหมือนฮิวบ้านด้วยนะเนี่ยผมบอกบ้านทีละ 5,000 หรือ 50,000 อะ ปุ๊บประมาณ 50,000 นะครับผมมาบวกทีละ 50,000 50,000 นะครับ แบบนี้ ซึ่ง ผมไม่รู้ว่าปรับยังไงให้มันไวกว่านี้อีกผมอยากปรับให้มันแบบเราจะได้เห็นท่า adapt ของมันทั้งหมดนะครับผมแต่ต้องรอขั้นต่ำก็ 18 นาทีเลยนะกว่าจะได้6 adaptation เนี่ย แต่ไม่รู้ว่าปรับ speed ในนี้แล้วมันจะติดหรือเปล่านะครับผม set speed ก็คือ 9อ๋อนี่ไงอ๋อต้องกด set speed ด้วยครับผมถ้างั้นเราเดี๋ยวผมลองปรับสัก10สิเป็น set speed 10แล้วกันนะผมเราจะได้เห็น adaptation ของสุคุนะนะครับผมตอนนี้ damage กลายเป็น 4.7M แล้วนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวเราลองมาดู damage แบบ buff เต็มๆของสุคุนะนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มจากการวางตัวของคิวทากะไปก่อนนะครับถ้าเป็น buff คิวทากะ damage จะกลายเป็น เอ้ยมี summon มาใหม่ด้วยนะครับผมนี่ไงเป็น summon ตัวใหม่เฉยเลยชื่อว่าเทนควาเดียนะครับผม cooldown การโจมตี attack 0 damage ระยะการโจมตี 120 แล้วก็ cooldown การโจมตี 13.5 หรือว่าอันนี้คือที่มันเพิ่มเลือดบ้านคือตัวเดียนี่เองเหรอ ผมว่าน่าจะใช่แล้วแหละเพราะมันมี damage เลย อ๋อเมื่อกี้หรือเมื่อกี้คือติด bug ไม่ขึ้น <laughs> โอเคนะครับผมอ่ะตอนนี้ damage หลังจากที่เราวางตัวของไอโนโคจิไป damage ของสุคุนะกลายเป็น 8.41M นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะวางเซนคูเข้าไปเพิ่มนะครับตอนนี้ ถ้าวางเซนคูไปอีก 30% จะกลายเป็น 10.94M นะครับแล้วตอนนี้ก็รวมของ buff ไอ้นี่ไปด้วยครับผม buff ของอุราฮาระไปด้วยผมขอปิดเป็น stop ก่อนนะฮะเพื่อไม่ให้มันโจมตีเนาะ นี่ครับผมแล้วก็อัพไปให้ตันเลย ปึ้ง damage กลายเป็น 27.78M นะครับผมประมาณนี้เนาะ damage ของสุคุนะ ตอนนี้เรามาดูว่า skill นี้กดได้หรือยังครับผมตัวของ adaptation นี่นะฮะเราโอ้โห ปื้อแป๊บเดียวเองบอสตุยเลยครับผมบอสเลือด10 10กับ M เองนี่หว่าเอาสักประมาณหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านอ่ะ 10B ครับผม ปึ้ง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  นี่ครับผม อันนี้อ๋อผมปรับคูณ10มันก็เลยไวนะฮะตรงนี้อ่ะผมที่ผมเชิญออกมาเพราะว่าผมจะได้ให้เวลามันทำงานด้วย เวลาตัวของ adaptation ของสุคุนะมันจะทำงานนะผม แล้วผมไม่รู้ว่าเวลามัน adapt เนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนอกจาก damage ที่เพิ่มขึ้นเราต้องมานั่งสังเกตเองอีก <laughs> นี่ครับผม เรามาดูมโหรากาชายนะครับ เดี๋ยวผมปรับสักประมาณหน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านแล้วกัน 100B นะผมปึ๊บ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 อ่ะมโหรากาปึ้งนี่ผมประมาณนี้ ฟิงแอนิเมชันจะโหติดมืดแล้วก็ปึ้ง อ๋อมีอ๋อปราสาท กุฏิซ่อนสีชื่ออะไรนะ กุฏิ ชื่อท่ามันผมจะไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนี่นะผม Malevolent Shine นะครับ ต่อไปผม DY เทชัวนะฮะจะสังเวยสมบัติของทั้งหมดเพื่ออัญเชิญมโหรากากับอากิโตะนะครับผมปึ้ง ฟิงออกมาแล้วผม เป็นมโหรากาและอากิโตะนะครับนี่แบบนี้เลยมโหรากา damage 47.404 M นะผมระยะ 300 cooldown การโจมตี 5.4 วิมี passive เป็น resist นะครับ แล้วก็ตัวของอากิโตะนะครับผม damage 23.52M นะครับ ระยะ 150 cooldown การโจมตี 7.2 วิ passive เป็น Rising Vortex นะครับผม อันนี้ยิ่งเวลาผ่านไปนานเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะยิ่งแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมขอลองอัญเชิญมอนออกมาให้พวกอากิโตะมันไล่ตีตีก่อนนะครับผมเพื่อแบบเอาเลเวลเนาะ แบบนี้ครับผม spawn ไว้ให้มันตีเอาเลเวลนะฮะตอนนี้ ไม่รู้ว่าพอหรือเปล่า เหมือนไม่พอเลย หน่วยเอาสักประมาณ หน่วย 10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านพันล้านแล้วกันอ่ะ นี่ผมทีละ 1B 1B นะ จะได้แบบเอา XP เยอะๆครับผม มัน max ที่ 100อ่ะผมน่าจะแบบทำให้ดูไม่ถึงนะครับตอนนี้ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เพราะว่ามันต้องสมัครมาเรื่อยๆเพื่อให้เวลมันถึง 100 ก็ประมาณแล้วกันประมาณผมเดาว่าที่เลเวล100เนี่ยอาจจะ damage สักประมาณเกือบเกือบ 100M สำหรับตัวของมโหรากานะ ส่วนอากิโตะก็คงจะเกือบเกือบ 100M เหมือนกันนะผมที่เลเวล100 นะครับ โอเค ต่อไปก็ defensive adaptation นะผมจะวางมโหรากาไปกันที่บ้านไว้แบบนี้ครับผม นี่จะมายืนกันบ้านไว้ 60 วิ เป็นประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับตัวของสุคุนะในความรู้สึกส่วนตัวของผมก็คือเป็นทีม summon ที่ค่อนข้างที่จะเก่งเจ๋งใช้ได้ครับผม แต่ว่าถ้าเทียบเรื่องการใช้งานแบบตัวต่อตัวโกโจก็ยังคงดีกว่านั่นเองนะครับผม เพราะว่าอาจารย์โกโจ damage แรงแล้วก็ตีบอสไวอะไรไวด้วยนั่นเองนะครับ โอเคเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบาย ไว้เจอกันครับผม